สวัสดีครับ มาเบิ่งบั้งไฟให้เราแล้วครับ มื้อนี้มานาสมัยนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ ครับ มาทันบั้งแรกพอดีครับกำลังมันหางครับกำลังสิจุด เดี๋ยวตอนจุดสิไทยเบื้องหน้าผม จะมาลุ้นกันว่าจะได้เวลาหลายปานใดนะครับผม
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆคำไผ่ทะลุฟ้า
เอาลุ้นน้ำกันครับบั้งแรกครับผม คำไผ่ทะลุฟ้าครับ
ของท่านนายกสมรปทุมวันขอทีมงานจง โชคดี
สาม
สาม สองหนึ่งไป ไปลูกว่า
โอ้เหลี่ยมตาครับ ขึ้นดีอยู่ครับผมเดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับ
หนึ่ง
ในกล้องเห็นบ่บ่แต่ผมแนมบ่เห็นครับนี่นี่
เออจะมา
นี่กล้องใหญ่ๆนี่ บ่ถึงดอกลงเดี๋ยวบ่นี่หัวด่วน
ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
เห็นบ่ครับ
เจ็ดสีผ่านไป
ลงแล้วนะ ทางรถพอดี
อืม
โอ้ลงแล้วครับ ฟังน้ำกันครับ
นี่สองร้อยแปดสิบห้า
สองร้อยแปดสิบห้าครับ ครับท้องผักดีครับบางนี้ครับ เปลี่ยนมาทายพี่ดีกว่าครับมันยังโล่งครับแต่ว่าได้ย่างไก่จักหน่อยครับ
ทองภักดีจงสมหวัง สาม สองหนึ่งไป
ไม่ติดเหรอ
ไปก็เอา ไป สามสองหนึ่งไป
โอ้ขึ้นไป ไปวะ ดันไปวะดันไปได้ครับผม <laughs> โอ้ยขึ้นดีแต่ เอาครับมาลุ้นเวลาทำงานครับขึ้นดีครับบ้างนี้ครับท้องพักดีครับ
ออกเลย สามร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบครับท้องพักดีครับ
สามร้อยแปดสิบคะแนน
เออเสียดายบ่ได้อะไรครับ <laughs> รุ่นซื้อครับรุ่นซื้อ โอเคครับรุ่นกันต่อไปครับแอดเทวดาครับ รุ่นกันครับแอดเทวดาครับผม
ใกล้ได้หลายๆ
อืม
ขอที่งาน แอดเทวดาจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปไปโอ้ พอๆกันก็ท้องเมื่อกี้ครับเขาก้อนขี้ฟ้าครับผม ก้อนเมฆครับเออ โอเคครับต้องมาลุ้นกันครับว่าจะได้จัก วินะครับผม แอดเทวดาครับได้สามร้อยแปดสิบครับ ราคาสูงนะครับผมเจ้านะครับผม โอเคครับรุ่นน้ำกันบังต่อไปนะครับ บังต่อไปอาจจะไม่ได้ทายนะครับผมเพราะสี่โมงแล้วสิครับแล้วครับ
พ่อ
แต่ขอปิดคลิปไปสำนีเลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำนะครับ
พ่อ
สวัสดีครับดิมดิมสวัสดีครับลูกนะ
สวัสดีครับน้องดีจะกลับบ้านแล้วครับ เหลือบ้างสุดท้ายแล้วครับ
ครับ บ๊ายบาย